ธุรกิจอีกอย่างนะคะที่ถือได้ว่าทั้งสองเจนค่ะคือคุณปู่เจียนแล้วก็คุณพ่อเอกพจน์เนี่ยประสบความสำเร็จก็คือเรื่องของการขนส่งทางทะเลนะคะคงต้องเรียนว่าคุณปู่ตั้งแต่เล็กเลยค่ะก็มีความผูกพันกับทะเลแล้วก็กับเรือมากท่านได้เก็บเงินแล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็สร้างกองเรือของท่านเองด้วยการซื้อเรือใบตั้งแต่อายุสิบขวบโดยประมาณนะคะสิบเอ็ดขวบเป็น เรือใบที่ใช้กำลังคนแจวนะคะเพื่อตอนนั้นทำการประมงหาปลาก่อนและในที่สุดก็นำเรือลำนี้ค่ะไปขนส่งอุปกรณ์ ทำแร่ให้กับบริษัทพังงาตินนะคะและสุดท้ายก็ได้มีการรับเหมา ทั้งขนแร่ด้วยล้างแร่ด้วยนะคะแล้วก็ทำการก่อสร้างให้กับบริษัทพังงาตินหลังจากนั้นท่านเก็บเงินได้แล้วท่านก็ซื้อเรือใบซื้อเรือสำเภาทีละลำสองลำจนในที่สุดท่านมีกองเรือถึงห้าสิบลำด้วยกันค่ะใช้ขนส่งทางทะเลระหว่างพังงาไปกันตังกันตังไปปีนังจากปีนังไปสิงคโปร์แล้วก็ในแหลมมาลายูทั้งหมดเนี่ยค่ะกองเรือของท่านเนี่ยก็ทำการขนส่งสินค้า จนกระทั่งขยายกิจการท่านเป็นคนแรกๆเลยค่ะที่ต่อเรือ โดยสารนะคะเรียกกันว่าเรือแสงพังงาขนาดใหญ่เลยนะคะจากภูเก็ตแล้วก็รับผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังปีนังสิงคโปร์แล้วก็ยังมีจากภูเก็ตแล้วก็ไปทางกรุงเทพมหานครก็มีค่ะอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยท่าเรือวานิชของเราก็ยังรักษาไว้อยู่โดยปรับเปลี่ยนท่าเรือวานิชเป็นท่าเรือท่องเที่ยวนะคะสำหรับเรือสปีดโบ๊ทแล้วก็กันตมรันทั้งหลาย